แตนแตนแตนน้องใหม่มาแล้วดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องใหม่เนี่ยกว่าจะคลอดออกมาได้นะคะ ก็ใช้เวลาเป็นปีเลยจริงๆนะคะ เรา test แล้ว test อีกเพื่อจะได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคนะคะ แล้วเราก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาให้ผู้บริโภคและลูกค้านะคะ ได้มีทางเลือก ที่หลากหลายนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามรสชาติเนี่ยคือเป็น plant based protein นะคะ ก็คือโปรตีนจากพืชล้วนเลยนะคะ และด้วยความที่เป็น Kimberlite เป็นแค่โปรตีนอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมีวิตามินแบบ premix ด้วยค่ะสามรสชาตินี่ก็เจ๋งมากๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีโปรตีนมีวิตามิน น้ำตาลยัง0%นะคะ แล้วก็ไม่มีไขมันด้วยนะคะทุกคน มีทั้งหมด 3 รสชาติให้เลือกกันนะคะ ก็คือช็อกโกแลต มัทฉะ green tea แล้วก็ coffee ค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วกว่าเราจะทำให้มันอร่อยได้ขนาดนี้ใช้เวลานานมากๆจริงๆ แล้วก็มีคุณหมอนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการเป็นคนดูสูตรให้เราทั้งหมดด้วยส่วนผสมนี่คือแบบ โอ้โห มีทั้ง soy protein pea protein นะคะ pumpkin protein เป็น chia แอลมอนด์นะคะ แล้วก็ โอ้โห อะโวคาโด มีสารสกัดจากมะระขี้นกนะคะ แล้วก็มีniacinamide นะคะ มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน D โอ้ยเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืม add ไลน์ Kimberlite เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเด็ดของ Kimberlite น้องใหม่คนนี้นะคะ